ONE ลุมพินี ยางดำจิตรเมืองนนท์หวังตามรอยเสือแบล็คทอพราน 49 สร้างชื่อกระหึ่ม ONE ลุมพินี ยางดำขึ้นสังเวียนรอบ 3 ในสีเสื้อใหม่ จิตรเมืองนนท์หวังเก็บชัยแรกสร้างชื่อตามรอยรุ่นพี่กะเหรี่ยงคนดัง เสือแบล็คให้ทุกคนได้จดจำในศึก ONE ลุมพินี 40 ยางดำจิตรเมืองนนท์หนุ่มกะเหรี่ยงสู้ไม่ถอยวัย 23 ปีจากตากหวังใช้ผลงานของเสือแบล็คทอพราน 49 เป็นแรงบันดาลใจไล่แต้มชะแกพร้อมวัดฝีมือ เมดาดคานซาเดหมาป่าอันตรายวัย 22 ปีจากอิหร่านเจ้าของเหรียญเงินจากศึก Muythai สมัครเล่นชิงแชมป์โลกปี 2565 โดยจะเจอกันในกติกา Muythai แคทเวท 122 ป.ศึก ONE ลุมพินี 40 วันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายนนี้ที่สนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา สำหรับยางดำเป็นชาวกะเหรี่ยงเกิดที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากเริ่มชกมวยตั้งแต่อายุ 10 ขวบเปิดตัวในศึก ONE ลุมพินีในสีเสื้อสอทอเหี่ยวบางแสนสองไฟแรกยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเมื่อต้องเจอคู่ชกสุดแกร่งทั้งทองพูนพีเคแสนชัยและอาลีฟสอเดชพันธ์ แต่ผลงานบนเวทีที่แสดงให้เห็นถึงความใจสู้ถอยไม่เป็นทำให้ได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนมวยเป็นจำนวนมากกลายเป็นแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้เขามุ่งมั่นอยากฉลองการเปิดตัวกับค่ายใหม่จิตรเมืองนนท์ด้วยชัยชนะครั้งแรกให้ได้เพื่อเปิดโอกาสได้ไปต่อในเส้นทางนี้ นอกจากนั้นหนึ่งในความภาคภูมิใจที่ยางดำพูดถึงอยู่เสมอคือการได้เป็นตัวแทนพี่น้องชาวกะเหรี่ยงขึ้นต่อสู้ในรายการดับโลกหวังโชว์ฟอร์มแกร่งตามรอยเสือแบล็คทอพราน 49 เพื่อเปิดโอกาสไปลุยศึก ONE รายการใหญ่ให้ได้ ในฐานะที่ผมเป็นนัก Muythai เชื้อสายกะเหรี่ยงผมรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากที่พยายามสู้จนมายืนนออยู่ในแถวหน้าของวงการ Muythai และได้โอกาสมาชกในศึก ONE ลุมพินีโดยนักสู้เชื้อสายกะเหรี่ยงงอที่ผมชอบมากที่สุดตอนนี้มีคนเดียวคือเสือแบล็คผมชอบการชกของเขาที่หนักแน่นและดุดันเวลาเห็นเขาชกมันทำให้ผมมีแรงฮึดอยากสู้ตามไปด้วยเขากำลังมาแรงมากผมอยากเดินตามไปถึงจุดนั้นให้ได้ครับ ขณะที่ความท้าทายใหญ่ของยางดำในไฟต์นี้คือต้องเจอกับเมดาดที่เป็นคู่ต่อกรชาวต่างชาติครั้งแรกตั้งแต่ชกมวยอาชีพแต่เจ้าตัวยังมองว่าน่าจะรับมือได้ง่ายกว่าการเจอกับนักชกไทยโดยมุ่งมั่นอยากเก็บชัยครั้งแรกให้ได้ก่อนเล็งเป้าขอแก้มือทองพูนในวันข้างหน้า ไฟต์นี้ผมต้องเจอกับนักชกต่างชาติเป็นครั้งแรกในอาชีพนักมวยจากที่ผมศึกษาเมดาดมาเขาเป็นนักมวยที่มีหมัดหนักปล่อยออกได้เร็วส่วนตัวผมมองว่านักชกต่างชาติรับมือได้ง่ายกว่านักชกไทยโดยเฉพาะในเรื่องของการออกอาวุธที่นัก Muythai น่ากลัวมากกว่าถือเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ต้องเจอครับ เป้าหมายแรกของผมคือต้องเริ่มเก็บชัยชนะในไฟต์นี้ให้ได้ก่อนซึ่งแน่นอนว่านักมวยทุกคนอยากมีโอกาสได้ไปชกในศึก ONE รายการใหญ่และถ้ามีโอกาสผมอยากได้แก้มือกับทองพูนด้วยหลังไฟต์แรกที่เจอกันผมแพ้แบบสูสีมันยังคาใจอยู่ครับ สำหรับศึก ONE ลุมพินี 40 คู่เอก เจ้าเสือใหญ่ส.เดชพันธ์เปิดศึกกู้ฟอร์มใหม่กับไผ่แดงเกียรติทรงฤทธิ์ในกติกา Muythai รุ่นฟลายเวท 125-135 ปอ ขณะที่คู่เอกภาคอินเตอร์ริคาโดบราโวรับน้องไฟแรง โอลิเวอร์ฮันเซนในกติกา Muythai แคทเวท 165 ปอ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.รับชมการถ่ายทอดสดทาง watch.onefc.com บางประเทศ Facebook YouTube ONE บางประเทศ และทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทย เริ่ม 20:30 น.